สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อสมชายเนาะค่ะ คุณพ่อสมชายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ และก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อสมชายสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะและรอบนี้คุณพ่อสมชายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามีเสียงมากระซิบใส่หูเพิ่นเนาะค่ะ กระซิบบอกเลขเพิ่นสามโตวกับสองโตวค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อพร้อมๆกับสาวนิ้งค่ะ ตอนนี้สาวนิ้งก็ได้เดินทางมายังบ้านของคุณพ่อเนาะค่ะ เพื่อที่สิให้คุณพ่อเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปฟังความฝันของคุณพ่อพร้อมๆกันค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสมชายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อสมชายค่ะ
เด็ดเด็ดครับท่านผู้ชมเนาะ
เด็ด อืม
บอกสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณพ่อแนวทางฝันว่าจังไดครับ
ก็ว่ากับฟันมาแล้วสองสามมือแล้วล่ะ
ครับผม
แล้วสองสามมือแล้วจักสิเป็นอะไรก็เป็นแนวทางให้เนาะ
ครับ
ก็ฟันบางคนคือคนคือคือเคยคือเคยฝันมานั่นแหละ
ครับ
ก็มีคนมากระซิบใส่หู
มีคนมากระซิบใส่หู
เออ บางคนมากระซิบใส่หูแต่ว่าเป็นผู้ผู้หญิงคือเก่า
เห็นหน้า ผู้หญิงครับผม
เออผู้หญิงคือเก่า
ครับ
มากระซิบใส่หูว่า อ่าให้ ก็บอกเป็นตัวเลขเลยบอกว่าให้ซื้อหรือบ่ซื้อก็บ่บอกจังซั่นบอกเป็นตัวเลขมาเลย
โอ้ตัวเที่ยวนี้บ่ได้ให้แปลยากเลย
บ่ให้แปลยากเลย
อืม
บอกเป็นตัวมาเลยนะ
ครับ อัน
แต่ว่างวดนี้บ่เห็นเป็นตัวแต่ว่าเห็นเป็นเสียงมา
เสียงลอยล่มมาอีก
เออเสียงบอกคือ
ครับ
บ่เห็นเป็นตัวของงวดก่อนงวดก่อนยังว่าเก่าๆมาเห็นเป็นตัวบ่
ครับผม
งวดนี้บ่เห็นเป็นตัว
ครับ
ก็บอกเป็นเสียงมาซื่อๆอืม
เป็นเสียงมาเลยอู้เด็ดเด็ดครับท่านผู้ชม
อืม
อัน อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางในบ้านนี่เนาะครับ
อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ของรักของรักษาเฮาจังซี่ละ
โอ้ครับ
ที่ปกปักรักษาเฮาอยู่
ครับ
อาจสิ
คุณพ่อได้นั่งสมาธิบ่ครับนี่
ก็นั่งแนวนั่งแน่มื้อไหนมันนั่นก็นั่งมื้อไหนมันมันก็นั่งมื้อไหนบ่นะ
เมื่อ
<laughs> มันก็บ่นั่งแต่ว่าไหว้พระนี่ไหว้คู่มื้ออยู่
เมื่อ ไหว้คู่มือเมื่อได้ดูก็จังนั่งครับ
เออ เออ มันเฮานั่งไว้เนี่ยก็ปวดขาเป็นสินะ
ครับแม่นแม่นแม่น
มันก็ มันสมาธิเฮาก็ ต้องก็นั่งดูๆก็จังสิเที่ยงบ่ล่ะ
ครับ
ก็ ก็บอกมาเป็นร้อยล่มมา
ครับ
บอกเป็นเสียงผู้หญิงร้อยล่มมาหก ว่าบอกมาบอกว่าหก หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อืมหกเก้าหกหนึ่งว่าซั่น
เก้าหกหนึ่งนั่นครับ
อืม บอกว่าเก้าหกหนึ่ง
อ๋อตัวเลขสามตัวด้วยตัวนี้
เลขสามตัว
สองตัวล่างล่ะครับบัดนี้
สองตัวล่างก็สิมีก็ก็มันสองตัวล่างก็สิเป็นหกศูนย์หรือศูนย์หกนี่ล่ะ
หกศูนย์ศูนย์หกครับ
เออ
อืมผมยินชัดเจนเนาะครับคุณพ่อ
ได้ยินคักเกณฑ์
ครับถูก
แล้วว่าเก้าสองหนึ่งนี่ยินชัดเจน
เก้าสองหนึ่ง
เออเก้าเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งหก
เก้าหกหนึ่งเออคือว่าอยู่ให้ซื้อขึ้นกันไว้ก็นำ
เออเก้าหนึ่งหก เออกันในน้ำ
กันไว้นำก็ได้ครับกันไว้นำก็ได้เนาะ
เออประมาณนี้ละเออ
ครับ
ก็มาเอาก็คือบอกว่าสิก็บอกเห็นเป็นตัวบอกเป็นเสียงลอยมา มันแหมมันเป็นยังไงคือบอกมาจังซี่ว่าซั่น
ครับ เก้าหกหนึ่งกับหกศูนย์
เออเก้าหกหกศูนย์
ครับโอ้ยเป็นเลขที่สวยงามเนาะคุณพ่อเนาะ ตรงกันกับหลายหม่องเลยครับหกหนึ่งนี่ตามที่บ่าวแอมเราตรงไปหามานี่ครับ
บ่ เออ
นี่ล่ะ
มันเป็นเอาเป็นแว่วแววเป็นเสียงแว่วแววมาเอาก็เป็นเสียงก็ก็เคยบอกจังซี่หลายเที่ยแล้วล่ะ
ครับ
บอกมาเสีย ก็ซึ่งคือสิบเอ็ดนี่ก็บอกมันบอกเป็นตัวเสียงซื่อว่าไม่เห็นตัวหมดละ
ครับ
ก็ยังออกมาสิบเอ็ดบ่
ก็ออกสิบเอ็ดเลยเนาะครับเนาะ
อืมช่วงงานนั้นก็ออกสิบเอ็ด
ครับ
งวดนี้งวดมื้อนึงหันก็มาออก
อืม
บอกเก้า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 ที่สามตัวนี่มันจังไดจะไป แต่ว่าเก้าเลขเก้ามันหางยาวหมดละ
ครับ
หางยาวหางยาวบ่สุดตัว
ครับ
ไม่ได้ไปออกสิบหก
เนาะ
ผมแปลกบนเจ้าก็ยังบอกว่าเก้ามันอาจจะเป็นหกก็ได้เรื่องจัง
ครับแม่นอยู่ครับ
เก้ามันอาจจะตัวเดียวกันมั้ง
ครับแม่นครับ อันนี้ก็
บ่ได้คิดสิเนี่ยมันหันเลย
ครับ
ผมก็ซื้อไว้หลายบาทหลายใบเด่นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ
เมื่อเราจะดี
ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่อสมชายของเฮาเนาะครับเลขสามตัวเด็ดๆครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคม
ครับครับ ครับครับ ครับครับอันนี้ก็จังซี่ล่ะคือฝันจังซี่ล่ะเออฝันมามีคนมากระซิบ
ครับผม ครับ
บอกนี่ล่ะ
มีอีหยังอีกครับคุณพ่อเพิ่มเติมอีกครับ
ก็คือสิบ่มีหรอกก็มีจังซี่ล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
เออซ้ำนี่ล่ะ
ครับผมอุ้ยครับขอบพระคุณคุณพ่อสมชายของเฮาหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆเอฟ
ครับครับครับ ครับเป็นอะไรก็เป็นแนวทางไปหาผู้มีโชคนำกัน
ซีครับ ครับผม
หาผู้มีโชคนำกัน
ครับสักมือคุณพ่อนั่งสมาธิไปฝาก เอฟ ซี นี่ด้วยครับคุณพ่อ
ครับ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 ก็เลยนั่งหาหาคืดมันก็นั่งนะ
ครับ
หาบ่คืดมันก็เมื่อใดว่าอันนั้นบ่คืดมันก็บ่นั่งจังซี่
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวสิมาตามโค้งสุดท้ายคุณพ่อไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับครับ
กับขอบพระคุณคุณพ่อสมชายหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมชายเนาะค่ะเนาะ เลขสามโตวค่ะที่คุณพ่อได้ยิน เสียงมากระซิบใส่หูบอกเนาะค่ะเก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเลขสองโตวค่ะหกศูนย์หกศูนย์งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดเนาะค่ะเนาะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสมชายค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เขามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ